สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาสุ่มกล่องในร้านค้าเลือดนะครับ นี่ก็เป็น กล่องปริศนาสุดยอด ครับผมแล้วก็ใช้ 30,000 แต้มเลือดในการ ซื้อมานั่นเองครับผมนะโอเคเรามาทำการซื้อกันเลยดีกว่า แต้มเลือดที่ผมเก็บไว้ก็ประมาณ 770,000 นะครับผมนะ ก็น่าจะได้ หลายกล่องอยู่นะ นี่นะครับผมนะ ทำการซื้อเลย ถ้าเป็นทางของ ไอ หยาดสีรุ้งนะครับ125นะครับ โอเค เดี๋ยวซื้อจนมันรีเซ็ต สงสัยอันนี้น่าจะบั๊กนะครับ ก็เลยเป็นรูปสีรุ้งอย่างนี้ รอบนี้ไม่มีนะครับ ในกล่องก็น่าจะมีเป็นยาสีรุ้งแล้วก็เป็น ชุด ของแม็กโทมัสนะครับ โอเคเรามาสุ่มทางของฆาตกรกันบ้างเดี๋ยวผมขอ ซื้อเพื่อหากล่องพวกนั้นก่อนนะครับ นี่นะผม อันนี้จะเป็น กล่อง ราคา 15,000 นะครับ ต่างจากกล่องนี้มาก อันนี้ 30,000 อันนี้ 15,000 นะครับ โอเค เดี๋ยวจะลองสุ่ม กันนะครับผมนะว่าข้างในนั้นมีอะไรมั่ง นอกจาก ยาซีรุงนะครับ อันนี้ได้มา 50 ครับผม ค่อนข้างได้น้อยมากเลย โอเค เรายังเหลืออีก1กล่องนะครับว่านั้น มีอะไร ได้มาอีก 50 นะครับ โอเค ตรงนี้ไม่มี เราซื้อไอเทมของเซอร์ไวเวลแป๊บนึงนะ โอเคผมนะรอบนี้มีอยู่1กล่องนะครับ กล่องสีเทา โอเค มาลองสุ่มกันนะครับ โอ้รอบนี้ได้เป็นหยาดสีรุ้ง แพ็คแบบใหญ่นะครับได้ประมาณ250ครับผม ค่อนข้างได้เยอะนะครับ ผมอยากรู้ว่าในกล่อง 50,000 นั้นมีอะไรนะครับผมจะมี 15,000 แล้วก็ 30,000 แล้วก็ 50,000 นะครับ น่าจะมี3ระดับนี้นะตอนที่ผมเห็นมา30,000 อีกแล้ว โอเคผมนะรอบนี้เราจะได้อะไร ซูมไปเลย ได้ แพ็กเซลออร่าขนาดเล็ก มีทั้งเซลออร่าด้วยนะครับผม ได้มา5อัน โอ้ อันนี้ขนาดเล็ก ขนาดใหญ่น่าจะได้ประมาณ15นะครับ ตอนที่ผมเดาดูนะ ไม่รู้เหมือนกัน เก็บสุ่มหาเรื่อยๆนะ มารอบนี้นะมี2กล่องด้วยกันเลยโอเค ตอนนี้แต้มเลือดผมเหลือ 290,000 แล้วนะครับ หมดค่อนข้างไวมากเลย ได้ หยาด ประมาณ250ครับผมแบบใหญ่อีกแล้วนะครับ โอเค ได้ประมาณ50ครับผม ได้ขนาดเล็ก นั่นเอง <coughs> โอเคผมนะตรงนี้มี1กล่องผมอยากได้ไอ้กล่อง 50,000 มากเลย มันน่าจะสุ่มยากไหมไม่รู้เหมือนกัน ได้ขนาดเล็กครับผม นี่นะครับผมนะ กล่อง แบบ 50,000 นั่นเองครับผม ค่อนข้าง น่าจะได้ของดีนะผมว่า เพราะว่ามันตั้ง 50,000 ครับผม โอเคผมมาลุ้นกัน ได้เป็น หัวของแม็กโทมัสนะครับ น่าจะเป็นหมวกนะครับ โอเค โอเคผมนะ แต้มเลือดของผมก็หมดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ เก็บ ใหม่ก่อนนะผม แล้วค่อย มาสุ่มอีกทีนะครับ โอเคผมนะ ของผมก็ไม่รู้ว่า มันมี อะไรอีก อะไรเยอะกว่านี้ไหมครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คง
See your monsters, I see your pain. Tell me your problems, I'll chase them away.